ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 11 เดือน 1 มกราคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข้เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา21ปีเนี่ย ภายใน10วัน10ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ สมการ วันนี้นะครับก็คือ ดาวทิพย์โคโนสศูนย์รังสีกับดาวทิพย์อพอลลอนเท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า มีหรือประสบความรู้ความสามารถ อันยิ่งใหญ่ หรือประสบอันยิ่งใหญ่ มีสิทธิอำนาจเหนือบุคคลจำนวนมาก สูตรที่พื้นฐานสำหรับผู้มีความรู้ หรือ ผู้มีความสามารถอันยิ่งใหญ่ นักวิชาการชั้นนำ ความยิ่งใหญ่ทางวิทยาการ ที่มีเครื่องแสดงมากมาย การแผ่ขยายขนาดใหญ่ ความสูง และความกว้าง อันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ คราวนี้ครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับที่ 13 องศาราศีกันย์ 18 ลิปดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เราจะมาอธิบาย เรื่องงานที่ดี เรื่องเงิน เรื่องโอกาสที่ดีนะครับ ในด้านบวกที่ดี 70% จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ คำว่าสู่รังสีคือกึ่งกลางของดาวสองดวงก็คือดาวทิพย์โคโนส กับดาวทิพย์อพอลลอน center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด mid point ครับจุดกึ่งกลาง คราวนี้เนี่ย จุดกึ่งกลางนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ย ตัวของคุณเนี่ยจะมีเรื่องของการติดต่อ หรือเรื่องของเอกสารสัญญา การเดินทางการเจรจา เช่น สมมุติว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนั้นอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อกับคุณ หรืออาจจะมีเรื่องของข้อสัญญาบางอย่าง ที่เราอาจจะต้องมีการเจรจาหรือมีการติดต่อ หรือบางคน ทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรใช่ไหม ช่วงนั้นคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ บางอย่าง หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ คุณอาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้ครับ ดาวทิพย์โคโนสก่อนดีกว่า เพราะว่าสมการนี้มันมีดาวทิพย์โคโนส เดี๋ยวผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์โคโนสให้คุณฟังคุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพของคุณได้นะครับ ดาวทิพย์โคโนสมีเฉพาะในดวงยูเรเนียนเท่านั้นนะครับ ดวงยูเรเนียนไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกคนละวิชากัน ดาวทิพย์โคโนสแปลว่าสูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือกว่าสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหาร ความหมายทั่วไปผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัทผู้บริหารประเทศสิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้คือความหมายของดาวทิพย์โคโนส เราก็มาดูนะครับค่าองศาของเขาอยู่ที่16องศาราศีกรกฎ40ลิบดาเนี่ย จุดนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็จะหมายถึงเรื่องของความรักความสุขใจเรื่องของเงิน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกได้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยถ้าคุณทำงานส่วนตัวคุณอาจจะได้เงินหรืออาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ ทำให้คุณได้ผลประโยชน์บางอย่างมีการขยายตัวมากขึ้น หรือคุณอาจจะได้อาจจะแบบว่าสมมติว่าคุณไม่ได้ทำงานส่วนตัวใช่ไหม สมมติว่าเราทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหม ช่วงนั้นคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ของคุณในการรับผิดชอบงานที่ใหญ่โตขึ้น หรือคุณอาจจะมี การติดต่อกับ เจ้านายหรือว่าลูกค้ารายใหญ่ หรือว่า ขอบเขตงานของคุณเนี่ยมีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือคุณอาจจะทำผลงานออกมาแล้วเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เขาพึงพอใจหรือว่า ผลงานของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันมีความก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็ถ้าเราลงรายละเอียดดาวทิพย์โคโนสเนี่ยอยู่เรือนชะตาที่2ซึ่งเรือนชะตาที่2เนี่ย ก็จะหมายถึงราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่จะทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์ โอกาสที่ จะเป็นเรื่องของความสำเร็จก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น กับ ผลงานของเราหรือว่า งานที่เรา ทำอยู่ หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์ที่มีคนหยิบยื่นให้ นะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปเนี่ย ในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ยจะมีดาวทิพย์โคโนสอยู่วงนอก ซึ่งดาวทิพย์โคโนสอยู่วงนอกเนี่ยอยู่ระหว่างเรือนชะตาที่1กับเรือนชะตาที่2ซึ่ง ดาวทิพย์โคโนสเนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ อันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำว่า ก็จะมีเรื่องของ การติดต่อที่ทำให้คุณ เหมือนแบบ อาจจะได้โชคก้อนใหญ่หรืออาจจะได้เงินก้อนใหญ่หรืออาจจะได้ลูกค้า หรืองานของคุณอาจจะมีความสำเร็จที่มากขึ้น อันนี้ก็เป็นการตอกย้ำได้ นะ คราวนี้เนี่ยถ้าลงรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกนะ ในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ยในเรือนตาที่2ที่มีดาวทิพย์โคโนสอยู่เนี่ย ก็คือจะมีวงโคจรที่หมุนหมายถึงว่าที่ปรากฏณวันนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมริเดียนวัน ซึ่งเมริเดียนก็จะแปลว่าจิตวิญญาณสัญชาตญาณ สามัญสำนึก เหมือนแบบมันเป็น ความรู้สึกที่จะบอกว่า คุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ Meridian 1เนี่ยอยู่ที่1องศาราศีสิงห์14ลิบดาเนี่ย อันนี้อยู่พิกัดของราศีเมษก็คือดาวอังคาร ก็คือการเกิด อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่าไอการติดต่อที่เริ่มต้นบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นการเกิดบางอย่างใหม่ เช่น คุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ อาจจะได้เงินก้อนใหม่ อาจจะได้งานชิ้นใหม่ หรือตำแหน่งงานบางอย่างที่มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นจุดที่มันมีความสำคัญอยู่อะ ความสำคัญในการโคจรจริงในวันนั้นเพราะว่าไอ้ดาววงนอกเนี่ยมันเป็นดาวที่โคจรจริงในวันนั้นนะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาดูดาวทิพย์อีกตัวหนึ่งดาวทิพย์อพอลลอน ผมจะอ่านความหมายดาวทิพย์อพอลลอนให้คุณฟังคุณจะได้ไปประยุกต์อาชีพคุณได้ ดาวทิพย์อพอลลอนแปลว่าประสบการณ์ความสำเร็จชื่อเสียงสันติสุข ธุรกิจการพาณิชย์ วิทยาการการแผ่ขยายความไกลและความกว้าง ความหมายทั่วไปวิทยาการความหลากหลายสันติสุขการซื้อขายแลกเปลี่ยนโชคทางการค้า และเราก็มาดูนะครับ ดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ยอยู่ที่9องศา9องศาราศีพฤศจิก56ลิบดา อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์ จุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยกับดาวจันทร์ในดวงยูเรเนียนนั่นคือมีความหมายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในดวงยูเรเนียนดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นจุดเจ้าตาตัวหนึ่งซึ่งจะหมายถึงความเป็นแม่ ผู้หญิงในบ้านอารมณ์ แล้วก็ชั่วโมง ซึ่งดาวทิพย์อพอลลอนเนี่ยได้รับอิทธิพลของ จุดเจ้าตาจันทร์ก็จะหมายถึงจันทร์อพอลลอนก็แปลว่า คุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจหรือคุณอาจจะทำงานและประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่โดดเด่น เป็นความสำเร็จที่ปรากฏ แล้วในการโคจรจริงในวันนั้นเนี่ยไอ้ดาว คือมันจะมีจุดเจ้าชะตา Ascendant 1 ซึ่ง Ascendant 1 เนี่ยอยู่ในช่องเดียวกับ ดาวทิพย์อพอลลอนซึ่งอยู่ในเรือนตาที่5ซึ่งเรือนตาที่5ก็หมายถึงราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็จะหมายถึงตัวเรา สามีพ่อผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็นการเจาะจงว่าความสำเร็จนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นความสำเร็จที่มีอิทธิพลจาก สิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณได้ผลประโยชน์เพราะว่า Ascendant ในการโคจรจริงในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่2องศาราศี พฤศจิก35ลิบดาได้รับอิทธิพลของ ราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ก็คือศุกร์ก็คือความรักความสุขใจเรื่องของเงินผลประโยชน์ที่ เกิดจากกิจกรรมที่คุณจะต้องทำและคุณสามารถทำได้ เพราะว่ากิจกรรมที่เราต้องทำเพราะว่าได้รับอิทธิพลของ ราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ดาวอังคาร กับ อังคารศุกร์ก็คือแบบทำแล้วได้เงิน ทำแล้วแบบ ผลงานออกมาแบบพึงพอใจ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ทิศทางที่ดีนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดนิดนึง คือจุดที่มาสู่ราศีที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยในราศีกันย์ของคุณเนี่ย ทำมุม 135 องศากับเมริเดียน ของการโคจรจริงนะ วันนั้นก็คือวันที่บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเมริเดียน ตัวนี้ อยู่ที่ 29 องศาราศีมังกร6 ลิบดา ซึ่ง ก็ได้รับอิทธิพลของราศีแคปริคอนก็คือราศีมังกรก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กรณีปรัชญาแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานบางอย่าง ที่คนอื่นเขาแบบไม่สามารถที่ทำได้ดีเท่าคุณ คู่แข่งอาจจะไม่มีสินค้าเหมือนคุณ เพื่อนร่วมงานอาจจะทำบางอย่างเหมือนคุณไม่ได้ คุณอาจจะทำงานเก่าที่ค้าง มานานแล้วช่วงนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ด้วยดีเนี่ยก็สามารถ เป็นลักษณะทิศทางที่บวกได้ แล้วก็เมริเดียนวันนะวันนั้นเนี่ยก็อยู่เรือนตาที่8ซึ่งเรือนตาที่8ก็คือดาวอังคารในราศีพฤศจิก ก็คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ แล้วก็ในเรือนตาที่8ในการโคจรจริงในวันนั้นเนี่ย ก็จะมีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในระหว่างเรือนชะตาที่8กับเรือนตาที่9เส้นแบ่งราศี ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า อยู่ที่13องศาดาวเสาร์เนี่ย13องศาราศีกุม2ลิบดาได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ ก็คือดาวพุธพุธเสาร์ก็เหมือนแบบการปรับเปลี่ยนการรับมอบหมายการเปลี่ยนการจาก อีกจุดหนึ่งมาอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ในการโคจรจริงในวันนั้นก็จะมี solar day solar day มันก็จะเหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดก็คือพระอาทิตย์ที่ตั้งฉากกับเรา อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า มันจะมีความสำคัญที่เกิดขึ้น อันนี้ไอ้พระอาทิตย์ทรงกลด solar day นี้อยู่ที่3องศาราศีกุม5ลิบดาเนี่ยอันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีพฤษภก็คือเรื่องดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็จะหมายถึงเรื่องของ ความรักความสุขใจเรื่องของเงิน ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้ผลประโยชน์ ในสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่น่าจะได้แต่มันก็มีโอกาสที่จะได้หรืองานของคุณอาจจะแบบ ทำแล้วมันแบบ เป็นไปตามทิศทางที่เราคิดไว้ถึงแม้มันอาจจะยาก แต่เราก็สามารถที่จะแบบ ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องของงาน เรื่องของเงินนะ ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะแล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาทโทษที100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่อง คุณก็ add ไลน์มาหาผมผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะครับแล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3วัน5วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เขาผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1เหรียญดอลลาร์ก็คือ30บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนนะ คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปหนึ่งอาจจะมีคนดู100วิว300วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อ5บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดู 70% ที่ดีในเรื่องของความรัก สำหรับคนที่ไม่เอาความรักต้องการเงินงานอย่างเดียวเวลาผมพูดเรื่องความรักคุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นคำว่างานเงินนะ สำหรับคนที่ต้องการความรักอย่างเดียวว่าช่วงนั้นอาจจะรู้สึก มีปัญหาเรื่องความรักเวลาผมพูดเรื่องงานเรื่องเงินคุณก็เอาคำว่างานเงิน เปลี่ยนเป็นคำว่าความรักนะ คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มัน มากขึ้นตามที่คุณอยากจะฟังนี่ผมก็เลยบอกเทคนิคในการฟังนะ ทีนี้จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% ในเรื่องของความรัก ก็สามารถที่แปลความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของเราจะมีเรื่องของการติดต่อกับบุคคลที่อาจจะดูดีว่าอิทธิพลของดาวทิพย์โคโนส เช่นอาจจะเป็นคนที่ มีหน้าที่การงานที่ดูดีหรืออาจจะเป็นคนที่ เราอาจจะให้ความเกรงใจกับเขาหรือว่า มีความรู้สึกชื่นชมเขา นะแล้วก็ จะมีอิทธิพลกับเราเพราะว่าอยู่เรือนตาที่2ก็คือเรื่องดาวศุกร์ นะ แล้วก็ มีดาวทิพย์อพอลลอนก็คือ การติดต่ออาจจะเป็นการติดต่อที่เรามีความรู้สึก ว่าเหมือนแบบคุยกันแล้วอาจจะมีความเข้าใจกันแบบมากขึ้น คืออาจจะเป็นในลักษณะของความสำเร็จที่มีเรื่องของการติดต่อมากขึ้น เช่น อาจจะมีคนที่มาคุยกับคุณแล้ว คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเคมีตรงกันหรือแบบมีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็เมริเดียนเนี้ยอันนี้ก็ทำมุม135องศา แล้วก็อาจจะเป็นคน คือมีดาวเสาร์อยู่เนี่ยตรงนี้ก็สามารถตีความหมายอาจจะเป็นคนที่มีข้อจำกัด เช่นอาจจะเป็นคนที่อายุมากคุณน้อยกว่าคุณรวยคุณจนกว่าคุณอย่างเงี้ย ชาวต่างชาติชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่า คนที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานหรือว่า คุยกันก็จริงแต่ว่าอาจจะอยู่กันคนละมุมคนละมุมที่คนละมุมโลกอย่างเงี้ย เจอผ่านโลกออนไลน์อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็มีความเข้าใจที่ สามารถที่จะแบบ เข้าอกเข้าใจกันได้ ก็คือแบบ เป็นความรู้สึกที่ข้อจำกัดที่สามารถที่จะแบบ เข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจหรืออาจจะมีความสำเร็จในเรื่องของสายสัมพันธ์ที่มากขึ้น อันนี้ ก็สามารถที่จะตีความหมายในด้านบวกแบบนี้ ที่ดี 70% ในเรื่องของความรักได้